คันนี้มากับราคาสุดประหยัดกับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และโปรพิเศษสำหรับเดือน เก้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพลอยใสเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มากับ Toyota Revo นะคะ สีขาวนะคะ หน้าหล่อๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะ คันนี้นะคะรถปี สองพันสิบหก นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน มากับกระจังหน้าเดิมสีดำตัดด้วยโลโก้โครเมียม ดวงไฟกลมโตใสปิ๊ง มากับล้อกระทะเดิม พร้อมยางแม็กซิปปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม แผงประตูดัดแปลงเป็นระบบไฟฟ้าเพื่อสะดวกแก่การใช้งาน ด้านในคุมโทนสีดำมาพร้อมกับ ห้า สปีดเกียร์ และเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เบาะผ้ามากับเบาะผ้ากำมะหยี่ ระบายความร้อนได้ดี ภายในกว้างขวาง แต่งหล่อด้วยสติกเกอร์ Z Edition พร้อมแต่งกันชนใหญ่ๆหนาๆแบบนี้กันเลยทีเดียว มากับแม็กไลเนอร์พร้อมใช้งานแบบนี้เลยจ้า คันนี้มากับราคาสุดประหยัดกับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และโปรพิเศษสำหรับเดือน เก้า กับโปรประธานให้นั่งแล้วจองเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษยังช่วยผ่อนจนถึงปีหน้า ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ วันนี้หากน้องพลอยใสพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ